ขอพระราชทา,านกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละองพระบาทข้าพระพุทธเจ้าอภินันจมประสบทรัพย์ขอกล่าวคำปฏิญาณต่อหน้าพระราชาตรายต่อพระพักสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพรรัตราชสุดา สยามบรมราชกุมารีต่อหน้าคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยและคณาจารย์ซึ่งชุมนุมกันอยู่ณสถานที่นี้ว่าข้าพุทธเจ้าจะเทิดทูนและจงรักพักดี ่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ข้าพระพุทธเจ้าจะเคารพและปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญข้าพระพุทธเจ้าจะบำเพ็ญตนเป็นพลเมืองดีข้าพพระพุทธเจ้าจะประกอบสัมมาอาชีพ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตข่าพระพุทธเจ้าจะเคารพนับถือครูบาอาจารย์ an, และใช้วิชาความรู้ในทางที่ชอบด้วยยุติธรรมค่าพระพุทธเจ้าจะมุ่งถึงผลประโยชน์ส่วนรวม ของประเทศชาติยิ่งกว่าผลประโยชน์ส่วนตัวข้าพระพุทธเจ้าจะรักษาไว้ซึ่งศักดิ์และสิทธิแห่งปร,ริญญาโดยเคร่งครัดข้าพระพุทธเจ้าจะเทิดทูนเกียรติแห่งมหาวิทยายลัยขอนกันสืบไป ด้วยกล่าวด้วยกระหมอ่อม